เคล็ดลับในการประสบความสำเร็จค่ะ ด้วย 3 รอคุณรู้ไหมคะว่าการลงทุนอะไรสำคัญที่สุดในชีวิต บางคนอาจจะตอบว่าลงทุนหุ้น ลงทุนกับกองทุนนะคะ แล้วก็การลงทุนอื่นๆ ซึ่งจริงๆค่ะคำตอบนี้นะคะก็ไม่มีคำตอบใดถูกหรือผิดนะ จริงๆการลงทุนทุกอย่างนะคะ ก็ล้วนมีความสำคัญค่ะ แต่วันนี้ค่ะก็จะมาบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในการลงทุนก็คือการลงทุนกับตัวเองค่ะ นั่นก็คือการลงทุนด้านความรู้นะคะ เพราะความรู้จะเป็นสิ่งที่ติดตัวเราไป แล้วก็พัฒนาต่อยอดได้ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เราก็จะมาบอกเคล็ดลับในการประสบความสำเร็จค่ะ ด้วย 3 รอ รอแรกคืออะไร รอแรกก็คือเราต้องมีความรักก่อนนะคะ ทุกอย่างนะคะเกิดขึ้นด้วยความรักค่ะ ถ้าเรามีความรักในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เช่น เรารักในหน้าที่การงานของเรา เราก็จะทำมันได้ดีนะคะ เรารักในชีวิตเรา เราก็จะดูแลทั้งภายในและภายนอก สุขภาพกายและก็สุขภาพใจ และที่สำคัญค่ะ ความรักตรงนี้ค่ะ ก่อให้เกิดทุกอย่างในชีวิตนะคะ เรารักที่จะประสบความสำเร็จ มีความก้าวหน้า มี passion ในชีวิตค่ะ ความรักทำให้เราประสบความสำเร็จได้ง่ายค่ะ ส่วนรอที่2นะคะ เราก็ต้องมีความเร็วค่ะ ในยุคนี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วค่ะ ไม่ว่าจะเทคโนโลยีต่างๆนะคะ สิ่งที่เราเคยทำในอดีตประสบความสำเร็จอาจจะเป็นจุดบอดและจุดตายของเราในวันนี้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นมีคำพูดหนึ่งค่ะที่เขาบอกว่าปลาใหญ่กินปลาเล็ก และปลาเร็วก็กินปลาช้าค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราต้องทำทุกอย่างให้รวดเร็วค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ตอนนี้เรารู้ว่าเทรนด์การตลาดอะไรที่มาแรง แพลตฟอร์มอะไรที่มาแรง เช่นเทรนด์ TikTok นะคะ ทุกคนก็ต้องไปหาความรู้แล้วก็ออกหน้ากล้อง ออกมาไลฟ์ ออกมาขายของทุกอย่างค่ะ เพราะฉะนั้นต้องเน้นความเร็วค่ะ และรอตัวสุดท้ายนะคะสำคัญมากๆเลย นั่นก็คือสิ่งที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปก็คือรู้ค่ะ เราต้องลงทุนนะคะ พัฒนาตัวเองให้รู้นะคะ ในเรื่องต่างๆที่เราทำ เช่นเราขายของออนไลน์นะคะ เราก็ต้องรู้ว่าผู้บริโภคนะคะ เขาต้องการอะไร อะไรคือสิ่งที่เราจะนำเสนอและมอบคุณค่าให้ลูกค้าได้ดีกว่าคนอื่นนะคะ และในปัจจุบันนี้ค่ะ ความรู้มีเยอะแยะมากมายนะคะ เราสามารถหาความรู้ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ up skill re skill นะคะ และของศูนย์บูรณาการทางธุรกิจค่ะ ของคณะวิทยาการจัดการนะคะม.เกษตรศาสตร์ศรีราชาของเรานะคะ ตอนนี้เราก็เปิดคอร์สนะคะ Up Skill Re Skill ในหลาย ๆ หลักสูตรมากมายเลยนะคะ มีทั้งเรียนทั้งออนไลน์ และก็ onsite ค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ อยากจะเพิ่มพูนความรู้ก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิต และนำหลัก 3 รอนี้ไปใช้ค่ะ สวัสดีค่ะ